อ่าคันนี้เก่ามาเลยนะครับม่วงมาเลย ม่วงมาเลยนะครับคันนี้ลูกค้าใช้แต่กลางวันอย่างเดียวนะครับ ใช้แต่กลางวันอย่างเดียว ลูกค้าเลยเลือกเป็นสเต็ปแปดสิบทุกบานเลยนะครับแปดสิบทุกบานรอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อน ก่อนติดตั้งนะครับคันนี้เลือกเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ แปดสิบทุกบานนะครับ เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงนี่คันนี้ค่อนข้างเก่ามากนะครับก็ใช้เวลานิดนึงแล้วก็ลูกค้าเข้าใจนะครับลูกค้าอยู่แถวนี้จอดรถทิ้งไว้นะครับ นี่มันม่วงหมดแล้วนะครับ มันม่วงหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ หมดสภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตอนเสร็จอีกทีนึงนะครับ เป็นยังไงสำหรับคนที่อยากติดแปดสิบรอบคันซึ่งติด ติดไปหลายคันแล้วนะแปดสิบรอบคันเนี่ยนะครับ แต่ผมจะแนะนำ ลูกค้าทุกคนเลยที่จะติดแปดสิบทุกบานแบบนี้นะครับก็คือ จะถามลูกค้าก่อนว่าใช้รถตอนกลางวันอย่างเดียวใช่ไหมเพราะว่าผมอยากจะ อยากให้บานหน้าเป็นหกสิบมากกว่าเพราะว่าเผื่อใช้กลางคืนด้วยอะไรเงี้ยแต่บางคนเขาก็ใช้กลางวันอย่างเดียวนะครับเขาเคยใช้มาแล้วกับแปดสิบทุกบานแปดสิบรอบคันเลยอะไรเงี้ยนะครับจริงๆผมติดให้ได้ทุกเบอร์แต่อยากจะแนะนำให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของลูกค้านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตอนเสร็จอีกทีนึงนะครับคันนี้นะครับ นี่ช่าง ช่างผู้ชำนาญ ช่างผู้ชำนาญงานกำลังลอกฟิล์มอยู่นะครับ <laughs> เสร็จแล้วนะครับคันนี้ แปดสิบรอบคันทุกบานเลยนะครับคันนี้บานหน้าก็แปดสิบนะครับมันก็จะทึบๆมืดๆเลยนะครับลูกค้าบอกใช้กลางวันอย่างเดียวจัดให้ครับผม นี่ แปดสิบรอบคันเลยตอนแรกมาเห็นไหมผมถ่ายให้ดูฟิล์มนี่ เก่ามาเลยนะครับคันนี้รถค่อนข้างมีอายุนะครับ แสดงว่าติดมานานแล้วนะครับคันนี้ นี่นะครับทึบๆเลยมองไม่เห็นภายในเลยนะครับ นี่ ราคาเนี้ย เนี่ยกระจกเยอะๆแบบเนี้ยสามพันห้าเองนะ โอ้โหโคตรถูกดูโคตรมืด มองไม่เห็นข้างในเลยอะ ใครสนใจทักทายมานะครับศูนย์ แปด สาม สอง สาม เก้า เจ็ด หก ห้า หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ชึบเลยร้านอยู่ซอยลาดกระบังสามสิบสี่ทับสามนะครับ สามสิบสี่ทับสามนะจ๊ะปากซอยเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ฟิล์มเซรามิกนะกันร้อนได้แบบโคตรดีนะครับ กันร้อนได้โคตรดี รถเก๋งก็ รถเก๋งอยู่ สองพันเก้าร้อย นะครับฟิล์มเซรามิก ตัวถูกกันตัวถูกกันนี้ก็มีนะครับ พาไปชมข้างในหน่อยดีกว่า นี่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ มองไม่เห็นภายในแน่นอนโอเคใครสนใจทักทายมาครับผมศูนย์ แปด สาม สอง สาม เก้า เจ็ด หก ห้า หนึ่งนะครับหรือว่าเลี้ยวเข้ามาหน้าร้านได้เลยนะครับร้านอยู่ปากซอยนะครับติดกับปั๊มปตทนะครับ ปั๊มแก๊สปตทนะโอเคสวัสดีครับ